มีชีวิตอยู่ที่ที่บอกว่าสินี่น่า
ทั้งหมดเลยยกเว้นฮานาโกะตัวเดียว
เออ
ฮานาโกะที่สวนสัตว์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ไหมคะญี่ปุ่นเสียแล้วญี่ปุ่นก็อยากได้ ทุกประเทศนี่อยากได้ อยากได้ช้างเรานะคะเพราะว่าเราเนี่ยมีการฝึกซะจนกระทั่งเอ่อ ช้างเขามีอุปนิสัยนะที่ที่ไม่ก้าวร้าวนะคะแล้วก็เห็นคนเนี่ยเขาก็จะ คล้ายๆกับยินยอมให้ให้ให้จับให้มีมีลักษณะที่ดี
อย่างอย่างพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะเดิมควานพงที่ไปฝึกหกเดือนซึ่งเป็นเจ้าของเดิมคุ้นชินแล้วทีนี้มีการเปลี่ยนควานกระทันหันเป็นอปค่ะ เหมือนเขาก็กังวลว่าจะคุมได้หรือเปล่ากับ
อ๋อก็ตอนนี้นะคะทางเราได้รับการแนะนำนะคะจาก จากผู้เชี่ยวชาญเนาะ ก็คุยกันนะคะเขามีการคุยกันก็คิดว่านำควานจากอปไปสองท่านตอนนี้นะคะควานที่อปเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีช้างจำนวนมากนะคะอยู่ที่อป แล้วควานเขาก็มีความชำนาญนะคะความชำนาญก็ไปแล้วสองคนนะคะเดี๋ยวเราคงจะรอฟังผล การการปฏิบัติงานของควานนะคะเพราะว่าควานเราก็มีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็จะนำส่งไปอีกนะคะสองคน เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้ได้คุมในระหว่างจริงๆแล้วเนี่ย ทางทางกระทรวงเนี่ยอยากจะได้ หกด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ไปช่วย แต่เนื่องจากเครื่องบินน่ะเขาจะมีที่นั่งที่ที่จำกัดนะคะเราก็ จัดไว้สี่เพื่อให้สามารถที่จะจะ ได้กลับมากับช้างได้ด้วย
อันนี้ถือเป็นครั้งแรก
ช้างนี่เหมือนเด็กนะพี่ดูแล้วเนี่ยที่ถามคำถามนะว่าเขาจะมีความดันไหมเนี่ยเหมือนกันหมดสิ่งมีชีวิตนะคะเมื่อเปลี่ยนความดันเนี่ยเหมือนกันหมดแต่ตัวช้างนี่อาจจะดีกว่าเราด้วยซ้ำไปเพราะเขาสามารถจะพัดหูได้นะโบกโบกโบกอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ตัวเขาใหญ่น้ำหนักมวลใหญ่คือเด็กร้องไห้เรายังไม่ร้องเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่ามันอาจจะช่วยได้อยู่บ้างนะคะอาจจะต้องไปดูเคสอื่นคือทีมที่ทำเนี่ยเราก็ไม่เคยส่งช้างเลยนะนะคะที่ผ่านมาก็ไม่ได้ส่งไม่ได้ตั้งใจในการที่จะส่ง
อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จะเคลื่อนย้ายช้างที่มีขนาดใหญ่อายุเยอะอย่างพลายศักดิ์เรายังมีความกังวล
ประสบการณ์ของหลายคนเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
อันนี้ถือว่ากังวลไหมคะสำหรับ คือต้องเตรียมความพร้อมให้แบบ
เออ เราคิดว่าเราคิดว่าเราเรียนรู้จาก จากประสบการณ์นะคะการทำกรงการที่จะเดินไปนู่นนี่นั่นเราเรามีวิดีโอจากตัวการขนย้ายน้องคาวานนะคะซึ่งเป็นช้าง ช้างศรีลังกาไม่มีงานะคะช้างศรีลังกาเนี่ยขนย้ายจากปากีสถานมากัมพูชานะคะตัว ตัวนั้นเนี่ยเราก็ดูรูปแบบของกรงนะคะตรงนี้เนี่ยข้อสำคัญที่มีท่านมีนักข่าวถามในเรื่องงาเนี่ยอันนี้เราก็กังวล นะคะเราก็กังวลคือเราไม่อยากจะไปผูกมัดงาเขามากเพราะเดี๋ยวมันเกิดใช่ไหมคะเกิดแบบหลุดหักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนฟันอะไปหยิบมากบางคนก็ถอนฟันโดยโดยใช้ซี่ถอนได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องระมัดระวังมากนะคะก็ต้องลองดูต่อไปว่าเขาจะรายงานมาว่ายังไงว่าจะจะขานี่ขยับได้สัก เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าไปตรึงอยู่เลยนะคะตรึงอยู่เลยก็ไม่ได้
เหมือนควานพงเขาเสนอว่าเขาไม่ได้ไปเขาก็อยากให้ เขาทำอุปกรณ์สำหรับสวมที่งาเพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างเดินทางอันนี้ได้มีการคุยกันไหมคะ
อ๋อก็ยินดี ค่ะก็ยินดีนะคะก็ก็ใครจะช่วยอะไรเนี่ยนะคะก็ก็เป็นเรื่องดีนะคะในการที่จะทำให้น้องปลอดภัยที่สุด นะคะ ที่คิดว่าเอ่อก็ต้องตอนนี้ก็ต้องร่วมแรงร่วมร่วมใจกันแล้วนะคะเอ่อรัฐบาลไทยก็ได้ให้ความกรุณาท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้ความกรุณาในการในการที่จะให้นำช้างกลับมานะคะก็ก็คิดว่าเป็น เป็นโอกาสนะคะที่จะได้ทำงานร่วมกันนะคะเพื่อที่จะให้บรรลุวัตถุประสงค์นะคะให้ช้างกลับมาได้อย่างปลอดภัย